สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วิไลก็เอาบุญมาบอกคุณแม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะหนูน้องม่อนๆอยู่นู่นนะคะ กับน้องขินคินนะคะ วันนี้วิไลทำบุญนะคะก็คือ จะทำใบตองนะคะ ไปร่วมงานบุญข้าวสากที่วัดป่าภูเขาหลวงนะคะ ของหลวงปู่ไม้อินทศิริค่ะ คุณแม่ๆนะคะ ก็ อธิษฐานจิตร่วมกันนะคะ วิไลนะคะทำบุญหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าคุณแม่จะซื้อชุดไม่ซื้อชุดขอให้ติดตามช่องวิไลแบรนด์นะคะแล้วก็ดูด้วยกัน อันนี้อาจจะแบบว่าเยินๆหน่อยนะคะ เพราะว่านี่ค่ะนี่ ใบตองนะคะ แม่เมื่อไหร่จะเสร็จตรงนี้อีกหลายมัดนะคะ แล้วถ้าคุณแม่ว่างนะคะ คุณแม่ว่างสะดวกนะคะ ก็เอาของไปร่วมบุญกันได้นะคะ วันที่เท่าไหร่นะ28ป่ะ21ขอโทษค่ะ21กันยายนนะคะ ไปค่ะ ไปวัดป่าภูเขาหลวงกันค่ะ แล้วก็ไปทำบุญนะคะ แล้วก็กราบสรีระสังขารหลวงปู่ไม้ร่วมกันค่ะ รักแม่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็หวัดดีคุณแม่จากอเมริกาเยอรมันอิตาลี ขอบคุณทั่วทุกมุมโลกนะคะ ที่มาอุดหนุนวิไลแบรนด์นุ่น น้องอาคินตอนนี้โตแล้วนะคะ ถ้าแม่ๆติดตาม channel วิไลจะเห็นตั้งแต่เขาตัวตั้งแต่ยังไม่เดินเลยนะคะ มาช่วยงานที่ร้านนะคะ แล้วก็นี่น้องม่อนๆนะคะ ตอนนี้วิ่งแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะแม่ๆสวัสดีค่ะ